ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ครับวันนี้มาพบพอกันในเสาร์วันที่หกตุลาคมนะครับ เสาร์วันที่หก วันอาทิตย์ครับมื้อนี้ ครับกะพาพี่น้องมายามปลาลงทอคือเก่าครับมื้อนี้ หลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจกรีดยางแล้วเนาะครับ ก็ไปเบิ่งน้ำกันครับมื้อนี้สิยังมีเหลือบ่เนาะ ครับไปยามเบิ่งครับว่าสิมี ปลาลงพอได้ยามบ่เนาะ ไปครับ เขาก็กำลัง ออกห่วงสิเบิดแล้วล่ะครับเนาะ ครับ ออกห่วงเบิดแล้วครับ หลังแรกเนาะเมื่อวานหลังนี้ก็ บ่มีโตเลยเนาะครับ บ่ถือพ่อโตเลย โอ้ลมเบิดเลยครับแถวนี้เนาะ อ่ะเป็นจังไดครับ หลังแรกเนาะ โอ้ ถืออยู่ครับ แต่ว่าถือบ่หลายเนาะ ถืออยู่ประมาณสองตัวนี่แหละครับ คิดว่ามาเบิ่งครับอันจะเป็นปลาหยังเนาะ อาจจะเป็นปลาคอครับ อ่าแม่นดีครับ สองตัวครับ สอนเนาะปลาดุกครับตัวนึงครับ ไปครับรอเบิ่งอีกครับ เบิ่งครับหลังนี่ อู้ คิดว่านาที่ถืออยู่ครับนี่อู้โดนอยู่ครับ ถืออยู่ถือ จะปลาดุกเนาะครับเนาะ โอ้ พอได้อยู่ครับหลังนี่ โอ้หันปลาคอตัวหนึ่งรุดออกสำเนาะครับ หลังนี้ ถือว่า ใครแน่อยู่ดอกครับพี่น้อง โอ้ ถือว่าผ่านเลยครับ หลังนี้ ผมมัดถิ่มไว้เนาะเมื่อวานนี้ใครอยู่ผมมัดไว้เนาะที่แรกมันหลุดออกครับ เบิ่งครับเบิ่งโอ้ โหปลาดุกล้วนๆเลยครับ โอ้เขาทาอยู่ครับเขาทาอยู่ มันนะครับหลังนี้เนาะ ถือว่าใส่ได้อยู่ครับ มัดไว้ครับเทือลงเนาะ โอ้ มันมัน โอ้ หลังนี้ครับ บ่ธรรมดาเลยครับพี่น้อง ถือว่าผ่านเนาะครับเนาะ แต่ว่าเห็นห้อยรถเขาเจ้าลงมาอยู่แต่ว่า คือจังบ่บ่ได้ยามครับหลังนี้เนาะ ใส่สอบไว้ก่อน เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานน้ำกันเนาะ โอเคครับ ไป เบิ่งอีกครับหลังข้างล่าง หลังนี้ครับเป็นอย่างไรเนาะ อยู่หมอทางแห้ง ยึบ ส่งคือบ่ดอกครับ โอ้ มันนี้เหลือครับมันนี้เหลือครับพี่น้อง โอ้ย มันนี้มีโตอยู่ครับมันนี้ พอได้อยู่ แต่ว่าเมื่อวานนี่เกลี้ยงเลยเนาะเมื่อวานนี่บ่เหลือเลย นี่ก็ถือว่ายังยังอยู่ครับ ถ้าหลังนี้ยังกะหลังนั้นก็น่าจะจะยังอยู่เนาะครับเนาะ โอ้นี่ถึกแต่เมื่อคืนหมดแล้วครับตายแล้วตัวหนึ่งเนาะ เอาไปเฮ็ดปลาแดกได้อยู่ครับ มาไปเลยครับ นี่ครับ หลังนี้ก็พอได้อยู่ครับ ไปครับผม เสียงปลาดินหาเลย ในนอกครับ นี่คือส่งที่มีแต่บอกหอยเนาะ ตามเบิ่งครับ กับเทือมีโตกับเทือมีจักโตเนาะ โอ้อันนี้แต่บอกหอยครับบ่ผ่านดอก บ่ถือเนาะครับหลังนี้เนาะ มัดไว้ก่อนครับ แต่ว่าปกติหลังนี้ถือดีกว่าหมู่เลยครับแต่ว่ามันบ่ปลาบ่ลง ว่าบ่ทันลงมาจากผมว่ะ ใส่ไว้ก่อนครับ ไปครับ นี่เป็นจังไดครับ อืม ถึกงูแล้วครับแบบนี้ โอ้ งูหยังน้อพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวกันครับผมหาหาเบิ่งโตมันก่อนอุ้ย แม่นอีหลีครับงูงูงู นี่นี่ครับงูงูดังเหี้ยเนาะ โอ้ย ผมว่าอยู่ปานบ่ลงเนาะ ถึกงูเนาะครับเนาะ โอ้ย ออกหรือบ่จังใด ออกทางใดล่ะครับพี่น้อง แสดงว่าตรงนี้มองออกได้นี่ แต่เมื่อกี้นี่ยังเห็นบืนออกแล้วเนาะ กับถืองูครับหลังเนาะยังเห็นอยู่ ว่าออกมังทอแตกบ่หรือจังไง นี่ บ่มีครับหลังนี้เนาะถืองูอยู่ แต่ว่าบ่มีปลาครับไปครับ หลังนี้เป็นไดครับ โอ้ บ่ถือครับหลังนี้เนาะ ปลาบ่ทันลงเลยครับ ไปไปหมองไม้ครับ เลาะมาเบิ่งเขาฮอดงานเทิงสุดเลยเนาะครับเนาะ ถือว่า ไข่อยู่ครับเนาะปีนี้ ก็งามเติบครับ ถือว่าโอเคเนาะ เข้าปีนี้ครับ ไปครับพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งอีกครับหน้านี้บ่บ่ท่านถือเนาะแต่อยู่หลังสุดท้ายอยู่พูนครับ ของหน้านี้เนาะ เหลืออยู่พุ่นละครับ ไกลๆทางแต่ว่าผมมายาม ทางล่างเอ้ยมายามส่วนสุดก่อนเนาะ ครับสองงานเทิงเนาะงานสุดครับงานนี้ ถือว่าใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง ห่วงก็ถือว่าสวยงามอยู่ ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งงานสุดท้ายนำกันผลครับเนาะ โอ้คือจังผมเห็นคือ ปลาคอเนาะครับเนาะ ปาด เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ตัวใหญ่เลยครับ โอ้ย สงสัยบืนหนาวเนาะครับเนาะ เอาไปเฮ็ดปลาแดกได้อยู่ครับ ดีมังนี้เนาะ โอ้เสียดายเด้ เอาไปนำครับ แม่คงเฮ็ดปลาแดกเนาะครับเนาะ มันบ่ถือหลายผมเลยบ่ได้มายามเนาะมองนี้ครับ ไปครับ เราเบิ่งอีกครับ ส่วนหน้าเบิ่งนั้นมันก็บ่ถือเนาะผมเลยบ่ได้ถ่าย ก็มาทงนี้เลยครับ ไปครับเบิ่งตัดใส่หลังนั้นเลยเนาะ จึงได้เนาะครับ ฮึฮึ โอ้ถือปลายังเนาะพี่น้อง ถือปลาหรือถืองูแล้วครับ แต่ว่าเห็นดินเลยครับ โอ้ถือถือปลาช่อนอยู่ครับปลาคอตัวนี้เนาะ นี่ครับ ที่แรกผมว่าแต่ถืองูเนาะ มันเสียงูมันก็ลงขึ้นกันนะครับ โอ้เสียดายเนาะกันได้เป็นๆนี่โอ้ ต้มได้แล้วครับ คออยู่ครับลุ้นกันนี่นะครับหน่อยกว่าจักหน่อยเนาะ นะ ไปครับ หลังนี้ ได้อยู่ตัวหนึ่งครับกับปลาเข็งครับ หลังนี้จังไดพี่น้อง ได้ยินเสียงดิ่นอยู่เนาะครับเนาะ นั่นนะครับมีอยู่แต่บ่ฮู้ว่าเป็นปลาหยังครับ ต้องยามเบิ่งครับ โอ้ ปลาคอครับปลาคอ โอ้ถืออยู่ครับถืออยู่ โอ้ถือถือบ่หลายมันเลยเนาะ ไปนำกันครับมีปลาอย่างนี้เนาะ โอ้ พอได้อยู่ครับ พอได้เติมกันอยู่ เอ้า มัดไว้อีกครับคาเบ็ดเทือถืออีกเนาะ ไปครับ พอได้อยู่ครับหลังนี้ก็ได้ ไปครับผม หลังนี้ขังอยู่ทั้งโคกเลยเนาะครับ ถือบ่เนาะ เป็นแนวนี้ โอ้ย บ่ถือหรอกครับปลาดุกตัวเดียวเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าปากมันเป็นยังไงเนาะ คือบ่ลงอ๋อ บางนี้บ่ทันได้ถอดปากออกครับ ก็เลยบ่ทันลงเนาะ เดี๋ยวเบิ่งข้างบนครับพี่น้อง หลังสุดท้ายของเราครับ ไปครับ หลังนี้ก็น่าจะ บ่ถือดอกครับเนาะ คิดว่า เพราะว่า เพิ่นบ่ทันได้ปล่อยอยู่ครับ บ่ทันได้ปล่อย ออกอยู่เนาะ ครับ เพิ่นโอ้นี่เพิ่นยังทอยังสูบไปอยู่ครับเนาะ บ่ลงครับบ่ทันลงครับไปสรุปผลงานนำกันครับบัด ครับผมก็มาสรุปผลงานนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ครับผลงานของเรามื้อนี้ก็รอบเช้าครับก็ยังพอได้พอมันคือเก่าครับ นี่ครับพี่น้อง ประมาณโลสองโลนี่แหละครับ ขัดมาเนาะ เป็นปลาดุกน้อยเนาะครับ กับบ่น้อยแล้วครับกะแกงได้อยู่ เป็นปลาดุกน้อยปลาคอนะครับเนาะปลาช่อนเนาะช่อนก็สองสามตัวครับ ตัวคือๆเนี่ย อันนี้แหละครับผลงานของเราวันนี้เนาะรอบเสาร์ครับ ยำลีเนาะ ยำแยงลงทอครับ <coughs> ยำปลาลงทอเนาะ ครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมจนฮอดช่วงท้ายคลิปครับผม ครับวันนี้ก็สิได้ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนแล้วครับ ครับผมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้นำในเด้อครับ ครับผมก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับสวัสดีครับ